ทำได้เพียงมองลูกผ่านจอ กุ้งพลอย เจอหน้าลูกน้องวีจิเดือนละ2 ครั้ง พ่อห่วงเจอแล้วพฤติกรรมลูกเปลี่ยน ก่อนหน้านี้กุ้งพลอยหรือติ๊กกนิษฐรินทร์อดีตภรรยามีดราม่าไม่อยากตรวจ ATK ก่อนเจอลูก ล่าสุดสบโอกาส เจอหนุ่มศรรามที่งานบวงสรวงละครพนมนาคา เจ้าตัวชี้แจงประเด็นนี้ ว่าเรื่องตรวจปกติเวลาติ๊กจะมาเจอลูก ก็ต้องส่งผลตรวจมา แต่เมื่อเวลา2 สัปดาห์ที่แล้ว ในเวลาที่นัดกัน เขาไม่ได้มีการส่งผลตรวจมาให้ ก็เลยยังไม่ให้วีจิไปเจอ แล้ววีจิเขาก็ต้องไปโรงเรียนอนุบาลด้วย เราจะห่วงแค่ลูกของเราคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องห่วงความปลอดภัยของลูกๆ และผู้ปกครองท่านอื่นด้วย เลยพยายามดูแลความปลอดภัยให้ถี่ถ้วนมากขึ้น แต่ตอนนี้ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว ติ๊กก็เพิ่งเจอลูกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่วนเรื่องให้เจอลูกเดือนละ2 ครั้ง เพราะวีจิต้องไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์ กว่าจะว่างก็เสาร์อาทิตย์ หรือถ้าเกิดไปเรียนว่ายน้ำไปเรียนภาษาอังกฤษอีก แบ่งกันเดือนละ2 ครั้ง ต้น2 วัน ติ๊กอีก2 วัน มันก็โอเค ไม่เห็นมีอะไรดูไม่เหมาะสมตรงไหนเลย ถามว่ามีอะไรต้องคุยกับทางคุณแม่น้องไหม คิดว่าไม่ต้องคุยมาก เพราะเราถือว่าเป็นผู้ปกครองแต่เพียงผู้เดียว ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเรา